สาม กลุ่มมีเฮ ห้า เมษายนนี้เตรียมรับเงินช่วยเหลือสูงสุด หกพันเจ็ดร้อย บาท กลุ่มไหนได้รับเงินบ้าง สรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันนะคะ ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตามกันแล้วรับรองว่าจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์เงินช่วยเหลือเยียวยาจากทางภาครัฐแน่นอนนะคะ เกดนำมาแชร์มาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำสำหรับในคลิปนี้นะคะ ห้า เมษายนนี้นะคะ มีการนัดจ่ายเงินช่วยเหลืออีกแล้วนะคะ ซึ่งกลุ่มที่จะได้รับเงินก็มี สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ข้อมูลข่าวสารนี้โดยนายอุดมศรีสมทรงนะคะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ ได้เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและได้กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการประกาศราคางวดที่ ยี่สิบห้า แล้วสำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะจะได้รับเกษตรกรนะคะจะได้รับการชดเชยส่วนต่างนะคะสูงสุดครัวเรือนละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างนะคะครัวเรือนละสูงสุดครัวเรือนละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ และสุดท้ายนะคะข้าวเปลือกเจ้าค่ะเกษตรกรจะได้รับการชดเชยส่วนต่างสูงสุดครัวเรือนละ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวนั้นมีมีราคาเกณฑ์กลางนะคะสูงกว่าราคาประกันจึงไม่มีการจ่ายส่วนต่างชดเชยในงวดนี้นะคะในขณะที่ข้าวเปลือกหอมมะลินั้นไม่มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะงวดที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะทางธกสนะคะจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และในงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้แล้วกว่า สองล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนนะคะใครที่ยังไม่ได้นะคะ ติดต่อธกสด่วนนะคะ ส่วนใครที่รู้ตัวว่าจะได้รับสิทธิ์ในงวดนี้เงินกำลังจะเข้าในวันที่ ห้า เมษายนนี้ อย่าลืมนะคะ เช็คบัญชีของเรานะคะ ว่าบัญชีธกสของเรายังใช้ได้ไหมนะคะ รับสามารถรับเงินได้เลยหรือเปล่า เป็นบัญชีที่ยังเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่นะคะ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ ทางรัฐเนี่ยจะจ่ายเงินช่วยเหลือแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดสิทธิ์กันนะคะ ทุกคน เงินช่วยเหลือเยียวยาในส่วนอื่นๆนะคะ จะมีอะไรอีกบ้างนะคะ เกดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งค่ะ สำหรับข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็น บอกต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรากันไว้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ติดตามเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ